นั่งห้อยขากันแบบนี้เลยนะครับเพื่อนบรรยากาศของร้านเพื่อนๆเส้นสุวินทวงค์ อ่ะ นั่งห้อยขาเลย อ๋อเป็นก๋วยเตี๋ยว ตามสั่ง ว้าว ก๋วยเตี๋ยวตามสั่ง มีอะไรบ้างเอ่ยก๋วยเตี๋ยวกับอะไร
ก๋วยเตี๋ยวไก่กะเพราเป็ดกะเพราไก่ค่ะ
กะเพราเป็ดทานที่นี่
ค่ะ
แล้วก็ ใส่กล่องกลับบ้านกล่องนึง
ค่ะ
ทานที่นี่ไข่กะเพราเป็ดไข่ดาวใส่จานทานที่นี่แล้วก็กะเพราเป็ดไข่ดาวใส่กล่อง
หนึ่งจานหนึ่งกล่องไข่ดาว ค่ะ
แล้วอีกห้อยขาเลย รีวิวร้านรีวิวร้าน นั่งห้อยขา โอ้โห นี่บรรยากาศเพื่อนๆ มีก๋วยเตี๋ยว นี่ครัวก็ บรรยากาศโอเคเลย มีขนมด้วย ขนมเอากลับบ้าน มีขนมด้วย ขนมกลับบ้าน มีขนมกลับบ้านด้วย โอ้ขนมก็เยอะแยะ บรรยากาศ โอเค เด็กน้อยนอน ไม่หลับ เด็กน้อยหลับปุ๋ยเลย โอ้บรรยากาศโอเคนี่เพื่อนๆนี่ลูกค้ามานั่งริมถนนเลย นี่ วิวดี ก็ทำแบบสวยงามอ่ะ บรรยากาศ ร้านก็ นี่ ตกปลานั่งตกปลา ตกปลาเลย ห้อยขาเลย ถึงว่ารถจอดเยอะ รถจอดเยอะอย่างเพื่อนๆ สวยงามสวยงามนี่เชฟนี่ อะ เชฟยังเท่อยู่เลย ทำดีทำดี ชอบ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  นั่งห้อยขา บรรยากาศ ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาวิวร้อยล้านอ่ะ วิวร้อยล้านเลยเพื่อนๆด้วยโอ้ ขออนุญาตส่งจานนะเฮียโอ้ นี่เรากลับบ้านหนึ่งกล่อง
ขอโทษนะคะ
โอ้เยอะขนาดนี้เลยกินหมดเลยเนี่ยโอ้ ใครจะกินหมดวะเนี่ยจานเบลเลอร์เลยโอ้โหเพื่อนๆ จานเบลเลอร์อ่ะ นี่เรากลับบ้านนะครับเอากลับบ้านด้วยเรานี่กล่องของเรากลับบ้านหนึ่งกล่องแล้วก็นี่ก็ กล่องหนึ่งก็ทานที่นี่ อ่ะมากับวิวครับเพื่อนๆนี่มากับวิวลูกค้าเต็มเลยเนี่ย ลูกค้าเต็มแล้วนี่เยอะแยะเลย ลูกค้าเต็มเลย เที่ยงพอดี กว่าจะหมดเพื่อนๆเอ้ยเราซื้อกลับบ้านกล่องนึง อ่ะโอเคเดี๋ยวเราเดินทางกลับ ว้าวอ่ะบรรยากาศก่อนกลับเยอะอร่อย โอ้ ฟันบอกค่อยดี
เหนียว
ฟันบอกค่อยดีด้วยเลยกินช้าไปหน่อยเอาเสิร์ฟแล้วครับเสิร์ฟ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 แล้ว ลูกค้าเต็มร้านเลย โอเคนี่บรรยากาศเพื่อนๆเต็มร้านวิวชาย วิวทุ่งนา วิวทุ่งนา บรรยากาศของร้านเข้ามาก็บรรยากาศนี้เลยครับเพื่อนๆว้าว ลูกค้าเยอะแยะเลยนี่ที่จอดรถเต็มเลยนะ จอดรถเต็มเลยนี่ บรรยากาศ ช่วงเที่ยงพอดีเพื่อนๆนะช่วงเที่ยงลูกค้าเลยเยอะเป็นพิเศษบรรยากาศของร้าน วิวทุ่งนาโอเคขอบคุณครับ